สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับกับการแยกตัวประกอบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะอยู่ในหัวข้อของการแยกตัวประกอบพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสามที่สามารถจัดอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะครับเราจะใช้กำลังสองสมบูรณ์เนี่ยในการแยกตัวประกอบนั่นเองนะครับมีใครจำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีสูตรว่า หน้า ลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะครับเท่ากับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะครับ ต่อมา นอกจากจะเป็นเครื่องหมายลบแล้วยังเป็นเครื่องหมายบวกได้ด้วยนะครับเป็นหน้ากำลังสองบวก เอ้ยหน้าบวกหลังกำลังสองเท่ากับหน้า กำลังสองบวก สองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเออหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับสูตรนี้นะครับผม อ่า อย่าลืมนะครับตรงนี้อ่าถ้านี่ตรงลบตรงนี้ก็จะเป็นลบถ้าตรงนี้เป็น บวกตรงนี้ก็จะเป็นบวกแต่ทั้งสองอันเนี้ยเป็นบวกเหมือนกันหมดเลยข้างหลังสูตรนะครับครูก็จะเขียนย่นย่อได้เป็นสูตรนี้นะ หน้า บวกลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลังสองบวกลบ สองหน้าหลัง <coughs> บวกหลังกำลังสองนะครับเออเนี่ยคอนเซปต์เมื่อกี้แหละเอามาเป็น เขียนให้อยู่ในรูปสูตรเดียวนะครับถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกด้วยนะแต่ถ้าตรงนี้เป็นลบตรงนี้ก็จะเป็นลบด้วยนั่นเองครูเลยเขียนเป็นบวกหรือลบไปนะครับ อ่านี้สูตรนี้นะครับ อ่ามาลองดูจากสูตรนี้เนี่ยมาลองดูนะ ข้อแรกครับจงแยกตัวประกอบของ x กำลังสี่ลบแปด x กำลังสองบวกสิบหก เราจะใช้สูตรนี้ในการแยกยังไงล่ะเราจะจัดให้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนี่นะ เราจะจัดให้อยู่ในรูปนี้เสร็จแล้วเราก็จะแยกเป็นรูปแบบนี้นะครับเออเป้าหมายของเราคือทำให้มันเป็นรูปแบบนี้ก่อนนะครับ พอได้แบบนี้รูปแบบนี้ปุ๊บเราค่อยทำให้มันกลายมาเป็นแบบนี้นะ มาเป็นแบบข้างหลังโอเคมาดูตรงนี้ อืมอันนี้นะครับเราก็จะจัดเขาจะจัดเป็นรูปแบบนี้ไง อ่ะหน้ากำลังสองอ่ะอ่าลบสอง หน้าหลังอ่าสองหน้าหลัง ที่จริงอ่ากำลังสองต้องอยู่ในวงเล็บนะอันนี้ผิดนะครับเดี๋ยวแก้ไขหน่อย อันนี้ต้องเป็นกำลังสองนี้นะครับสองหน้า แล้วก็หลังอ่าบวกหลังกำลังสองนี่ไง มันอยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองและในเมื่อมันอยู่ในรูปแบบนี้ปุ๊บเราเขียนได้เลยเป็นหน้า ลบหลังนะเพราะว่าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบตรงนี้ก็ต้องเป็นลบนะครับอืม <coughs> อืม นะ ต้องจัดอยู่ให้อยู่ในรูปนี้ให้ได้นะ แล้วทีนี้จากบทที่แล้วเนี่ยมันคือสูตรผลต่างกำลังสองใช่ไหม ข้อสี่เนี่ยมันคือสองกำลังสอง แล้วก็แยกเป็นเหมือนเดิมนี่นะ แยกเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังนะครับ อืม แล้วจากนี้จากสมบัติเรื่อง อ่า เลขยกกำลัง อ่า ตัวก้อนสองก้อนเนี่ยมันคูณกันแล้วมันยกกำลังสองนะครับ เราก็กระจายกำลังเข้าไปนะครับ ต้องคูณกันอย่างเดียวนะครับ ถึงกระจายได้ ถ้าบวกลบกันกระจายเข้ามาไม่ได้นะครับ โอเค พอกระจายเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ ก็ตัวอย่างตัวอย่างที่สามประมาณนี้มาดูตัวอย่างที่สี่กันเลยนะครับ เริ่มกันเลย เอาสูตรมาครับ เราต้องทำให้อยู่ในรูปนี้เนาะ เออ เราทำเป็นสูตรกำลังสองสมบูรณ์คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ พอได้รูปนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมันจะแปลงให้มันมันอยู่ในรูปนี้นะ โอเค ตอนแรกครับเราต้องการหน้ากำลังสองใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันเป็นกำลังสี่อยู่ ต้องแปลงให้เป็นกำลังสอง สี่สิบเก้าเนี่ยเกิด อ่า มันคือเลขอะไรยกกำลังสอง เจ็ดใช่ไหม อ่ะ ขอเขียนโจทย์ก่อน สี่สิบเก้า x กำลังสี่ บวก เจ็ดสิบ x กำลังสอง บวก ยี่สิบห้า นะครับ เท่ากับ มาดูครับ ก้อนหน้าเราต้องเป็นนี่เนาะ ให้มันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองนะครับ นี่ นี่ อ่า ต้องทำให้มันเป็นกำลังสอง สี่สิบเก้า เนี่ยมันคือเลขอะไรยกกำลังสองครับ เลข เจ็ด ใช่ไหม เจ็ด เนาะ ก็จะกลายเป็น เจ็ด กำลังสองนะครับ อ่า x นี่ x กำลังสี่เราทำไงเป็นกำลังสอง ทำยังไง ทำยังไง ทำยังไงครับ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็น x กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง อ่า เพราะสองคูณสองได้สี่ไงนะครับ ยกกำลังซ้อนกันเหมือนเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับ เอาได้สี่ค่าเท่ากัน นะครับ บวกตรงกลาง <coughs> ตรงกลางนี่เราติดไว้ก่อนนะครับ มันเป็นสิ่งที่ยากเราติดไว้ก่อน ข้างหลัง ยี่สิบห้า คืออะไรกำลังสองได้ ยี่สิบห้า ห้า ใช่ไหม ห้ากำลังสอง นี่ไง เพราะเราจะทำให้พจน์หลังเป็นกำลังสอง แล้วทีนี้เดี๋ยวค่อยมาดูตรงกลาง ตรงกลางครับ ตรงกลาง ตรงกลางเราเขียนเป็น เจ็ดสิบ x ไปก่อนแล้วกันนะ เรายังไม่ได้ ทีนี้ก้อนหน้า เจ็ด ก็ยกกำลังสอง x กำลังสอง ก็ยกกำลังสองนะครับ ครูจับรวมเลยกลายเป็น เจ็ด x กำลังสอง ทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสองนะครับ ทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสอง นะครับ ก็จะได้เป็น บวกกับตรงกลางเดี๋ยวเว้นไว้ก่อนนะครับ บวกกับ ห้ากำลังสอง อ่ะทีนี้ครับ เราได้แล้วเนาะนี่ไงหน้ากำลังสองนะครับหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังบวกหลังก็กำลังสองแล้วทีนี้เราจะมาหาตรงกลางว่าสองหน้าหลังคืออะไรอ่าสองเราไม่รู้เราเขียนสองไปก่อนเลยนะครับตามสูตรมันต้องมีเลขสองเราเขียนสองไปก่อน อ่าหน้าของเราก็คือ เอาตัวหน้ามาเขียนเลยก็คือ เจ็ด เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง หลังของเราคือ ห้านะครับ นี่แล้วมันจะตรงเออมันจะตรงกันเลยอ่ะไม่เชื่อลองเช็คดูนะครับนี่ไงเอาห้าคูณสองได้สิบ สิบคูณเจ็ดได้เจ็ดสิบอ่าเท่ากับเจ็ดสิบแล้วก็ x กำลังสองตรงเป๊ะเลยนะครับถ้าหาเช็คถ้าตรงอย่างนี้ก็ผ่านได้นะครับในเมื่อมันตรงสูตรแล้วตรงสูตรแล้วก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้ว ตรงแล้วปุ๊บเราก็เขียนเลยครับกลายเป็น หน้าคือ x กำลังสองอ่า บวก หลังก็คือห้า ทั้งหมดกำลังสองนะครับ <coughs> นี่เนาะจากสูตรตรงเนี้ยมันคือก้อนหลังเนี่ยเนาะเออแล้วมันก้อนหลังเนี่ยมันสามารถแปลงมาอยู่ในรูปนี้ได้ก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนี่ไง หน้า บวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง เออเขียนมาเป็นในรูปแบบนี้นะครับมองอย่างนี้จะเร็วกว่าจะง่ายกว่า นะครับ อ่าตอบเลยตอบเลยนะครับก็จะได้ดังนั้น สี่สิบเก้า x กำลังสี่บวกเจ็ดสิบ x กำลังสองบวกยี่สิบห้าจะเท่ากับ เจ็ด x กำลังสองบวกห้าทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง เรียบร้อยนะครับข้อนี้ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับเราจะต้องแปลงให้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองบวกลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ ทีนี้จะสังเกตว่า หก x กำลัง x กำลังหกบวก สอง x กำลังสี่บวก x กำลังสองจะสังเกตว่าทั้งสามพจน์เนี่ยมีตัวอะไรที่มันซ้ำกันมีอะไรที่มีตัวเป็นตัวร่วมกันก็คือ x กำลังสองนะครับเราสามารถดึง x กำลังสองออกมาได้ x กำลังหกดึงไป x กำลังสองเหลือ x กำลังสี่อ่าบวกกับ สอง x กำลังสองบวกกับหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับ x กำลังสองอ่าเราติดไว้เราแยกอะไรไม่ได้และข้างในครับเราจะแปลงให้มันอยู่ในรูปอ่ากำลังสองสมบูรณ์นะครับคือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังสองนะครับ x กำลังสี่ทำไงให้เป็น x กำลังสองเราก็แปลงเป็น x กำลัง x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ อืม บวกสองหน้า หน้าของเราคืออะไรเนี่ย หน้าของเราก็คืออันนี้ อ่า หน้าก็คือ x กำลังสองนะครับ หลัง อ่ะ อย่าเพิ่งไปดูข้างหลังก่อน อ่ะ เราทำให้มันหนึ่งให้มันอยู่ในรูปของหนึ่งกำลังสองได้ไหมได้นะ เพราะว่าหนึ่งกำลังสองก็เท่ากับหนึ่ง อ้าว เพราะฉะนั้นเราได้หลังและหลังของเราคืออะไร หลังของเราก็คือหนึ่งนะครับ บวกสองหน้าหลัง คือบวกหนึ่งบวกหลังกำลังสองถูกต้องแล้ว เอาใหม่นะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะครับ ทีนี้มันตรงและตรงกำลังสองสมบูรณ์แล้วเราก็แยกเลยเป็น หน้าก็คือ x กำลังสองบวกหลังก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น x กำลังหกบวก สอง x กำลังสี่บวก x กำลังสองจะเท่ากับ x กำลังสอง x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ อืม เสร็จแล้ว มาต่อข้อสองนะครับ ข้อสอง ข้อนี้ไม่มีอะไรดึงตัวร่วมได้นะครับ x กำลังสี่ลบห้าสิบ x กำลังสองบวกหกร้อยยี่สิบห้านะครับ เท่ากับ x เราก็จะใช้สูตรเดิมนะ สูตรนี้ จัดรูปให้มันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบนะ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ หน้ากำลังสองมาดูกัน x กำลังสี่ทำไงให้เป็นกำลังสองครับ ก็คือ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบสองหน้าหลังเรายังไม่รู้นะครับ ติดไว้ก่อนบวกหลังกำลังสองหลังกำลังสองหกร้อยยี่สิบห้ามันคือเลขอะไรยกกำลังสองครับยี่สิบห้าใช่ไหมครับ มันคือยี่สิบห้ากำลังสองทีนี้เรารู้แล้ว หน้าของเราต้องเป็นไอ้นี่แน่เลย x กำลังสองหลังของเราคืออะไรยี่สิบห้าแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเอามาเขียนเลยครับ ตรงกลางคือสองหน้าหลังสองหน้าของเราคือ x กำลังสองหลังของเราคือยี่สิบห้านะครับอ่าตรงสูตรแล้วเนี่ย ตรงสูตรแล้ว หน้ากำลังสองลบสองหน้าคูณกับหลังบวกหลังกำลังสองอ่ะเรามาเช็คตรงกลางอีกทีว่ามันตรงกันไหมเนี่ย ว่ามันตรงกันไหมสองคูณกับยี่สิบห้าได้ห้าสิบอ่าแล้วก็มี x กำลังสองก็คือห้าสิบ x กำลังสองเออตรงนะแสดงว่าได้นะครับแสดงว่าถูกต้องทีนี้ในเมื่อมันอยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้ว เราก็จะแปลงจากก้อนนี้ให้มาเป็นรูปนี้ถูกไหมครับ ก็คือเป็นหน้าหน้าของเราคือ x กำลังสองเครื่องหมายเป็น เครื่องหมายดูจากไหน เครื่องหมายดูจากตรงนี้นะอ่าเครื่องหมายลบ หลังก็คือยี่สิบห้าทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง ทีนี้ครับจบหรือยัง มันสามารถแยกต่อได้อีกนะ จากความรู้ที่เราเรียนเรื่องครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือหน้ากำลังสองลบยี่สิบห้ามันคืออะไร มันคือห้ากำลังสองไงนะครับทั้งหมดกำลังสองในเมื่อมันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองสูตรผลต่างกำลังสองต้องมาแล้วครับ ก็จะกลายเป็นอ่ะเดี๋ยวคนลืมเดี๋ยวคนลืมจดให้หน่อย สูตรผลต่างกำลังสองนะครับ ก็จะสูตรว่า อ่า อ่ะ ดาวจอนสูตรเลยนะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนั่นเองครับ ก็จะได้ x ลบห้า x ลบห้าคูณกับ x บวกห้านะ คือหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง อย่าลืมนะ ก้อนเนี้ยมันโดนอะไรครอบอยู่ มันโดนกำลังสองครอบอยู่นะครับ นะ แสดงว่าทั้งหมดนี้ต้องกำลังสองนั่นเอง แยกอะไรต่อได้อีกไหม ได้นะครับ ก้อนคูณกันนะครับ อ่า สองก้อนคูณกัน สองก้อนคูณกัน แล้วยกกำลังสอง เรากระจายสองเข้ามาได้ไหม ได้นะครับ ก็จะกลายเป็น x ลบห้า ทั้งหมดกำลังสอง คูณกับ x บวกห้า ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว อุ๊ย อืม อ่า อย่าลืมนะ ก้อนสองก้อนเนี่ยมันคูณกันนะครับ มันคูณกัน คูณกัน มันเอากระจาย แล้วยกกำลังเนี่ยกระจายเข้ามาได้ แต่ถ้ามันบวกลบกันกระจายไม่ได้นะครับ อ่า โอเค ดังนั้น x กำลังสี่ลบ ห้าสิบ x กำลังสองบวก หกร้อยยี่สิบห้า จะเท่ากับ x ลบห้ากำลังสองคูณกับ x บวกห้ากำลังสองนั่นเองนะครับ อ่า จบไปแล้วนะครับ สำหรับการแยกตัวประกอบพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสอง ที่สามารถจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้นะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ